Easycard บริการเติมเงินราคาถูก เติมแบบอัตโนมัติเองได้ผ่านทางหน้าเว็บตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ง่ายๆเพียงแค่ใช้บริการผ่านเว็บไซต์ Easycard Game Top Up กดเข้าสู่ระบบ สามารถล็อกอินได้เลยผ่านทาง Facebook เลือกเกมออนไลน์ที่เราต้องการจะเติม ใส่เลข ยู ไอ ดี เลือกเซิร์ฟเวอร์ เลือกแพ็คที่ต้องการจะเติม กดยืนยันการเติมเพื่อชำระเงิน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้น เติมสะดวกบริการดีบริการไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ต้อง Easycard ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กันกับ Genshin Impact กับนายมหกอีกเช่นเคยนะครับ
たら日光浴。
สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาอยู่กันใน quest นี้นะครับ เป็น quest ในการเปิดแผนที่ใหม่นะครับ แล้วก็เจ้าบอสสองตัวนี้ด้วย ซึ่งเป็นบอสที่ drop วัสดุนะครับในการอัพตัวละครใหม่อย่างเช่นเฉินเหอนะครับผม ตอนแรกผมคิดว่าจะไม่ทำคลิป guide quest นี้นะครับ เพราะว่าผมได้ทำไปแล้วใน live stream นะครับ แต่ว่าไหนๆก็เอา ไอ ดี รองมาทำแล้วเนี่ย ก็อัดคลิปไปด้วยเลยดีกว่านะครับ เพราะว่า quest ต่อๆไปที่ผมไปเจอมาเนี่ย มันจะต้องผ่าน quest นี้ก่อนนะครับ ผมจะได้แนะนำว่าให้มาดูคลิปนี้ก่อนนะครับ ถึงจะทำ quest ต่อๆไปที่ผมจะเอาลงได้นะครับผม ก็วิธีการเริ่ม quest เนี่ยก็แตะที่นี่นะครับผม มันบอกว่าให้เราไปทำ quest น้ำนิ่งที่ไหลรินให้เสร็จก่อนนะครับ แตะนี่นะครับ น้ำนิ่งที่ไหลริน แล้วก็แตะนำทางมานะครับ
お月様が出たら月光浴。
มันก็จะให้เรามาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับบริเวณตรงเกาะของ
ヒルチャールのお兄さんが病気になった。看病
โคโคมิตรงนี้นะครับ ก็คุยแล้วก็เดิน quest ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ผมตาม quest ไปเรื่อยๆเนาะ ผมจะตัดไปบริเวณที่มันมี puzzle หรือว่ามีตรงที่ quest ที่มันทำยากๆหน่อยละกันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผม
お客さん。
ก็ให้เพื่อนๆเดิน quest มาเรื่อยนะครับผมจนมาถึงตรงนี้นะครับ ก็เปิด map ใต้น้ำครับ จนที่มันมาคุยกับเอนโจตรงนี้เสร็จนะครับ มันก็จะเปลี่ยน quest ต่อให้เรานะครับ นี่มันจะชื่อว่าบันทึกสนธยาแห่งเบียคุยะโกคุนะครับ quest ย่อยชื่อว่าบททดสอบแห่งถ้ำมังกรและงูนะครับ ก็คือจะเป็น quest เปิดเจ้าบอสใหม่นั่นเองนะครับผม ก็ไปตามพิกัด quest นะครับเมื่อมาถึงแล้วนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มันก็จะให้เราโจมตีเจ้าแท่นสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ นี่นะครับ มันก็จะเป็นกลไกให้เราเปิดเข้าไปข้างในนะครับ ก็มาด้านข้างตรงนี้นะครับ โจมตีตรงนี้อีกหนึ่งทีนะครับผม แค่นี้นะครับผม
土に埋めたら宝箱がたくさん入るかも。
หลังจากนั้นก็กลับไปส่ง quest นะครับ ก็ให้เราตามพิกัดมาเรื่อยๆนะครับผมจนมาเจอเอนโจตรงนี้อีกรอบนึงนะครับ นี่นะครับ ก็มันก็จะให้เราเดินอ้อมโลกมานะครับจากตรงนี้เนาะก็มาเรื่อยๆนะครับจนมาเจอตรงนี้อีกรอบนึงนะครับผม หลังจากนั้นมันก็จะให้เราไปเจอตรงกลางตรงนี้นะครับผม เมื่อมาถึงตรงกลางนะครับก็กดเริ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงแท่นตรงกลางนี้เนาะ ทีนี้เมื่อคุยเสร็จแล้วนะครับเราจะได้ quest ย่อยมาเป็นสาม quest แบบนี้นะครับผมซึ่ง quest หลักตรงนี้เนี่ยที่ชื่อว่าบททดสอบแห่งถ้ำมังกรและงูเนี่ยมันจะให้เราเก็บรวบรวมชิ้นส่วน ศูนย์ทับสาม นะครับซึ่งมันก็คือของนะครับที่จะได้จาก quest ทั้งสาม quest นี้เองนะครับผมก็คือ quest ละหนึ่งชิ้นเนาะสาม quest ก็จะเป็นสามชิ้นนะครับก็จะครบตรงนี้นะครับก็ให้เราเริ่มจาก quest ไหนก่อนก็ได้นะครับในสามชิ้นนี้นะผมจะเรียงจากบนลงล่างเลยแล้วกันนะครับก็คือ quest ตามหาร่องรอยมังกรและงูนะครับกดนำทางได้เลยนะครับ
旅はい
นี่มันก็จะให้ไปบริเวณนี้นะครับผมก็ไปตามพิกัดได้เลยนะครับผม
か終わりを
เมื่อข้ามมาถึงแล้วจุดตรงนี้ก็ไม่ยากครับผมก็ให้เก็บอ่าสำรวจนะครับสามจุดมันจะบอกในแมปแบบนี้นะครับสามจุดผมเก็บไปแล้วหนึ่งจุดนะครับก็อีกสองจุดก็เดินไปเก็บได้เลยครับผม หลังจากนั้นก็มาตรงนี้นะครับมันจะล็อกอยู่แบบนี้นะครับก็มี monster ออกมาก็กำจัดให้หมดครับ
岩山八九、天道ここにあり。
เมื่อกำจัดหมดแล้วนะครับก็แตะใช้งานตรงนี้ได้เลยนะครับผม มันก็จะเปิดรูเข้าไปแบบนี้นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับมันก็จะเป็นลักษณะกลไกแบบนี้นะครับ ก็คือให้เราหาทางไปต่อทางนี้นะครับนี่ วิธีการที่จะเปิดทางไปต่อนะครับก็ให้เราเลื่อนประตูตรงนี้นะครับก็โยกคันโยกก่อนนะครับหนึ่งทีตรงนี้นะครับ นี่มันก็จะเปิดประตูตรงนั้นนะครับแต่มันจะปิดตรงนี้แทนนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราโยกประตูตรงนี้ครับโยกขึ้นนะครับผม นี่ ซึ่งมันก็จะเปิดทางไปตรงนี้แต่ว่ามันจะมาปิดช่องตรงนี้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับให้เรามา เลื่อนแผ่นหินแผ่นนี้นะครับผม ก็คือทำการนะครับเปลี่ยนเม็ดตรงนี้นะครับผมให้เป็นสีเหลืองก่อนนะครับ นี่แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็โจมตีเจ้าสามเหลี่ยมตรงกลางตรงนี้นะครับ ให้มันหมุนนะครับ หมุนมาอยู่ตรงนี้นะครับ มาแทนที่ลูกกรงที่เราเลื่อนขึ้นเมื่อสักครู่นะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ให้เรามาสับสวิตช์ตรงนี้อีกทีนะครับ เพื่อเอาลูกกรงที่เราเอาขึ้นไปเมื่อสักครู่นะครับ ให้มันกลับลงมาแล้วก็ให้มันเปิดประตูตรงนี้นะครับ ลูกกรงอันตรงข้าม มันจะสลับกันระหว่างขึ้นลงขึ้นลงเนาะ แบบนี้นะครับ อันนี้ขึ้น แต่มันก็จะลงตรงแผ่นหินตรงนี้พอดี แต่ว่ามันมีแผ่นหินตรงนี้นะครับ มันก็เลยไม่ได้สับนะครับ มันซ้อนกันได้นะครับผม เมื่อเสร็จแล้วก็เดินอ้อมไปได้เลยนะครับ นี่มันก็จะเปิดทางแล้วนะครับ
岩山八九、いざ。
นี่นะครับ เมื่อเข้ามาถึงห้องตรงนี้เนี่ย ก็จะมีหมาป่าแก๊งใหญ่ๆออกมานะครับ ทีมที่ไม่มีฮิลแล้วเป็นทีมเกราะหินแบบผมเนี่ยก็จะลำบากหน่อยๆนะครับ นี่นะครับ ก็เปิดกล่องเราก็จะได้แล้วนะครับ
どれどれ、何が入ってるかな？
ชิ้นแรก นี่นะครับ มันก็จะเป็นหนึ่งทับสามเสร็จหนึ่ง quest นะครับ ทีนี้ก็ไป quest ต่อไปนะครับ ดวงใจแห่งOuroborosนะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ ผมก็กดนำทางได้เลยนะครับ มันก็จะมีพิกัดขึ้นในแผนที่แบบนี้นะครับ ก็มาบริเวณตรงพิกัดได้เลยนะครับ นี่นะครับ เมื่อเรามาถึงนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่เนาะ ซึ่งมันจะให้เราเปลี่ยนเป็นราตรีนิรันดร์หรือว่ากลางคืนนะครับ ผมกลางคืนก็ให้เราสำรวจรอบๆนะครับ มีเม็ดเปลี่ยนกลางวันกลางคืนหรือเปล่านะครับ นี่มันก็เจออยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าผมไป
いざ。
เปิดสวาปก่อนนะครับ
はっ。
นี่นะครับ เปลี่ยนเป็นกลางคืนก็คือแตะใช้งานนะครับ เปลี่ยนเป็นคืนเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรากลับไปตรงกลางนะครับผม แล้วก็กดเปิดใช้งานได้เลยนะครับผม มันก็จะมีลำดับแล้วก็ขีดขึ้นตรงพื้นตรงกลางนี้เลยนะครับผม วิธีการแก้ปริศนาตรงนี้เลยก็คือตามขีดครับ ตามขีดเล็กๆตรงพื้นเห็นไหมครับผม ให้เราเดินไปชนประตูตามลำดับที่มันบอกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้านะครับ นี่เราก็ดูหนึ่งขีดตรงนี้นะครับ เป็นสัญลักษณ์อะไรนะครับผม จำสัญลักษณ์มันไว้นะครับ แล้วก็มองหาประตูนี่นะครับผม แล้วก็เดินเข้าชนแบบนี้ครับ หนึ่ง นี่นะครับ หลังจากนั้นก็สองนะครับผม แบบนี้นะครับสองขีด ดูสัญลักษณ์ที่มันตรงนะครับผม แล้วก็เดินมาชนนะครับ แล้วก็ต่อไปก็สามนะครับ นี่สัญลักษณ์ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็สี่นะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ นี่สี่ขีดเล็กๆตรงนี้นะครับ แล้วก็ห้านะครับ ห้าขีด ก็อันนี้นะครับ เมื่อครบแล้วนะครับ มันก็จะมีกล่องขึ้นมาแบบนี้นะครับ
来た甲斐があった。
เราก็จะได้รับชิ้นส่วนชิ้นที่สองแล้วนะครับ ก็เปิด quest ขึ้นมาดูนะครับ quest มันก็จะเสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็จะได้ตรงนี้เป็นสองทับสามนะครับ ทีนี้ก็ quest ต่อไป quest สุดท้ายนะครับ ความฝันในรอยแยกนะครับ แตะนำทางได้เลยนะครับ มันก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ ก็ teleport ไปใกล้ๆ แล้วก็ไปตามพิกัดได้เลยนะครับ
いや、堅如盤石。
歌よ錦となれ。
เมื่อมาถึงแล้วนะครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ให้เรากดเข้าไปได้เลยนะครับผม นี่
おい。
กดโจมตีนะครับ ให้ประตูมันเปิดนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีเจ้าตัววิญญาณเซเล่อยู่นะครับผม นี่นะครับ แตะตามมาขึ้นไปด้านบนนะครับผมมันก็จะเข้าไปอยู่ด้านในแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นมาถึงตรงนี้เนี่ย อ่า มันจะเป็นม่านพลังตรงนี้นะครับ เราเข้าไปไม่ได้เนาะ เราก็แตะใช้งานนี่นะครับ ปรับเป็นราตรีสีขาวก่อนนะครับ สลับเป็นกลางวันนะครับ เมื่อเสร็จแล้วม่านพลังมันก็จะหายไปนะครับ ก็ให้เรามากดเปิดกล่องนะครับผม
どれどれ、
เมื่อเปิดกล่องเสร็จก็โจมตีเสาสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ
何が入ってるかな？
หนึ่งทีให้มันเปิดนะครับ ก็เดินอ้อมเข้าไปด้านในได้เลยนะครับ ก็จะมีกล่องตรงนี้หนึ่งกล่องนะครับ ก็กดรับไปด้วยนะครับ แล้วก็เจ้าตามเจ้าซีรีส์ออกมาได้เลยนะครับ ก็จะเป็นอ่าพาซีรีส์มาส่งเสาเนาะก็จะได้อีกหนึ่งกล่องนะครับ แต่ quest เนี่ยมันเสร็จไปเมื่อสักครู่แล้วนะครับ ตรงกล่องที่เราเปิดม่านแล้วก็ไปเปิดกล่องนะครับ อันนี้ก็แถมเนาะเผื่อมานะครับ
どれどれ。何？
ซึ่งเมื่อเราออกมาตรงนี้แล้วเนี่ย quest มันจะบอกให้เราไปตามพิกัดแต่ว่าเราไม่สามารถกดไปตามพิกัดได้นะครับ มันบอกว่าอยู่ในราตรีนิรันดร์นะครับ ก็เดินมาตรงนี้นะ ใกล้ๆกับที่เราเอาซีรีส์ออกมาเมื่อสักครู่นะครับ มันจะมีตรงจุดให้เราเปลี่ยนอยู่นะครับ ก็แตะใช้งานไปนะครับ เปลี่ยนให้มันเป็นกลางคืนก่อน นี่หลังจากนั้นนะครับ พิกัดมันก็จะมาแล้วนะครับผม ก็ teleport มาใกล้ๆพิกัดได้เลยนะครับ เมื่อมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ คุยกับ เอ็น พี ซี มันก็จะให้เราใส่ชิ้นส่วนทั้งหมดที่เราได้มาลงไปนะครับ ก็แตะทีละอันใส่ แตะใส่ แตะใส่แบบนี้นะครับ กดส่งมอบไปนะครับผม เมื่อส่งของเสร็จแล้วคุยกับ เอ็น พี ซี เสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ เป็นลิฟต์ลงไปด้านล่าง เพื่อไปเปิดบอสตัวใหม่นะครับ ตรงนี้นะครับ เจ้าสองตัวตัวใหม่ที่อยู่ด้านล่างนะครับ ซึ่งผมจะหยุดไว้ตรงนี้ละกันนะครับ เพราะว่ามันไม่มี puzzle หรือว่าอะไรให้แก้แล้วนะครับ ลงไปตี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 คุยคุยก็จบ quest แล้ว แล้วก็ผมไม่อยากจะ spoil ด้วยนะครับ ผมเผื่อว่าอยากจะเข้ามาดู puzzle เฉยๆ ไม่ได้อยากจะดูเนื้อเรื่องหรือว่าฉาก spoil cutscene อะไรนะครับเนาะผมก็ขออนุญาตหยุด quest นะครับผมเพียงเท่านี้ละกันนะครับ หลังจากนั้นก็กดเริ่มตรงนี้นะครับ ลงไปข้างล่างตีกับบอส แล้วก็มีเนื้อเรื่องมีคุยให้อะไรนิดหน่อยแล้วก็จบแล้วนะครับผมก็จะประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับ quest โลกในการเปิดบอสตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวยังไงก็มันจะมี quest อะไรเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยซึ่งผมก็ได้ไปเจอมาประมาณ
お兄さんが病気になっ
สองสาม
た。
จุดแล้วนะครับ
ルチャールのお兄さんが看病
เป็น quest โลกเนาะซึ่งมันจะต้องเสร็จ quest นี้ก่อนนะครับ
して。
ถึงจะทำได้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะยังไงก็ฝากกด subscribe กดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมมากๆนะครับ บ๊ายบายครับผม